ปีเตอร์ when you go back to Deutschland
Yeah, you sent all the pictures and people.
when you go back to Deutschland
Yeah, this first of May, I hope.
number one
Yeah.
eine in my
Yeah.
yeah
First of
you like Thailand Peter
Yeah, it's not too hot.
Yeah. Not too hot and nice boy too.
The food is okay.
Yeah, the food is okay. But special one is boy.
Yeah, yeah.
วันนี้นะเจ้าน้องโอเดตปาคุณแม่หรือว่าคุณปีเตอร์มาแอลหาพี่แดงนะเจ้าพี่แดงนี่เป็นคุณแม่ของน้องโอเดตหนึ่งคนนะเจ้าพี่แดงโบกมือหน่อย
All this
Hello.
สวัสดีครับ
สวัสดีครั
You can speak Thai Peter
บ
นิดหน่อย
นี่น้อย
นิดหน่อย much much
What you can
Who teach you? Who teach you the, the Thai language?
You know, I, I, for myself, I'm, I'm not,
Who teach you Thai
Uh, how much for his?
I can understand about เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้าย
Alright.
Yeah, I know. Alright.
and uh, thank you in Thai
ขอบคุณมาก
ขอบคุณขอบคุณมากไม่ใช่ขอบคุณหมาขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณมาก
ขอบคุณมาก อ่า Mutter Mutter Deutschland Mutter and the Thai in English in Thailand
เหนื่อย
เหนื่อย
เนย
เหนื่อยมา
เหนื่อย
again you pronounce again
กเออ
เหนื่อยเหนื่อย
เน
เหนื่อย
เนย
เหนื่อย
น้อยน้อย And this is the problem.
I know. No, no, it's okay.
คุณ คุณปีเตอร์ how old now
เจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้าอ่าป๊าป๊า how long you come in the Thailand this
อ๋อห้าสิบปี
ห้าสิบปีอ่า was scanner for Essen Thai Thai Essen what you make
อืม Yeah, I speak with with uh, with the rice and the noodle and the meat
Noodle in Thai special
เนื้อเนื้อ
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว yeah ก๋วยเตี๋ยว is a Chinese
Yeah, ก๋วยเตี๋ยวฮะ
actually ก๋วยเตี๋ยว is international.
Noodles.
You happy?
Yeah, I'm happy if I'm not sick, I'm happy.
อ่าพี่แดงเจ้ามีอย่างฝากถึงพี่สาวสองพันก่อน
เอาบะหมี่อย่างเจ้าเพราะว่าเพราะว่าสบายดีไปจากอู้นักเจ้า
บ่มีเจ้าบอยากอู้ บอยากอู้นักแต่เจ้าเพราะอิดไว้ก่อน
เจ้า อิดเจ้ากลัวเจ้า
กลัวอย่างเจ้า
กลัวได้ปะหล่อนเจ้า
กลัวได้เจอพี่สาวสองพัน
เจ้าเพราะเถียงกันมาได้เจ้าเราเถียงเป็นตาพุทธตา
Yeah,
ทุกเรื่อง
แมนเจ้าทุกเรื่องเจ้าเถียงกันมาตันเจ้า
yeah,
แอละมีอย่างฝากถึงน้องเดนนภาก่อนเจ้าแม่แดง
เดี๋ยวนะคะไปอยากพาเปิ้นใหญ่แล้วเจ้า
เป็นใหญ่แล้ว
เจ้าเปิ้นเป็นความรู้ความสามารถนักแล้วเจ้า
อ๋อน้องเดนก็มีความรู้ความสามารถ
เจ้า
แม่แดงเจ้าแม่แดงดอกไม้สันกำแพงแล้วฝากอย่างหึงน้องโอเดตก็เจ้า
อ๋อก็บอกฝากมันคันเขาได้กันเอากันดีแล้วค่ะแบบแบบมีอย่าง
yeah.
แล้วค่ะ ดีมากๆเลยค่ะประกล้าดาค่ะเจ้าปัวเจ้า
บกาดาบกาดาออกสื่อ เจ้า
โชคดี
<laughs> โชคดีเจ้า
โชคดี
โชคดี บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ปีเตอร์ you can sing in the Thai sing sing in
No, no, no,
Yeah, one song.
no. Okay. Yeah, yeah, I'm not- Or if you go to the, want to have the Thai citizenship, you have to know the, you have to sing the national anthem, you know?
Yeah, yeah, yeah.
Yeah.
เจ้า
Okay, in Germany.
ตอนนี้มาแอ่วกันที่ร้านพี่แดงดอกไม้นะเจ้าพี่แดงหายใจไม่ออกบอกแดงดอกไม้นะเจ้าเฮ้ยพี่แดงทำทุกอย่างถ้าหายใจบ่ออกบอกพี่แดงเลย ทุกสิ่งทุกอย่างมีบริการที่นี่กับร้านแดงดอกไม้นะเจ้าปีเตอร์ bye bye
บ๊ายบา
โชคด
ยโชคีดีค่ะ
ขอบคุณเจ้าแม่แดง
เจ้า
Wiedersehen.